วันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่า ออยล์ทรีตัวเก่ากับ ออยล์ทรีตัวใหม่ต่างกันยังไง แหมตัวใหม่ปริมาณน้อยลงนะจ๊ะ เอิร์ธว่ากลิ่นตัวเก่าหอมกว่าค่ะกลิ่นตัวใหม่มันจะออกส้มๆล้างเลยดีกว่า ออยล์ตัวใหม่ลื่นกว่าตัวเก่ามากๆค่ะรู้สึกเลยว่ามันลื่นกว่า ลองล้างน้ำนะคะจะเห็นว่าสิ่งสกปรกไหลออกมาเป็นน้ำขาวๆเหมือนกันทั้งคู่เลยลองใช้ cleansing water นะคะเช็ดดูค่ะว่าทั้งสองตัวจะทิ้งซากอารยธรรมอะไรไว้บ้างสะอาดเวอร์ทั้งสองตัวนะคะล้างออกหมดจดเท่ากันเลยสรุปตัวใหม่ตัวเก่านะคะดีเหมือนกันเลยก็ไปเลือกเอาว่าตัวเองจะใช้อะไรนะคะส่วนเอิร์ธนั้นก็ ชอบคู่เลยจริงๆนะคะทุกคน